แทบจะออกกันรายปีอยู่แล้วกับเกมซีรีส์ Like a Dragon หรือในชื่อเดิม Yakuza ที่ในรอบนี้กลับมาในตัวเกมด้วยชื่อภาคว่า Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii โดยติดตามเนื้อเรื่องของอีกหนึ่งตัวละครยอดฮิตอย่าง Goro Majima กับบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปจากยากุซ่าสู่โจรสลัด แล้วตัวเกมในภาคนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมรีวิวของเกมนี้จากพวกเรา Game's On กันได้เลยครับ Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ใน Like a Dragon Infinite Wealth ราวๆครึ่งปี โดยเกมภาคนี้จะติดตามเรื่องราวของ Goro Majima ที่ตื่นขึ้นมาบนชายหาดแห่งหนึ่ง โดยตัวเขานั้นไร้ความทรงจำ ลืมหมดสิ้นแม้กระทั่งชื่อของตนเอง แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าโนอา และพบว่าหมู่เกาะรอบๆเต็มไปด้วยแก๊งเจ้าถิ่นอย่างพวกโจรสลัด จนสุดท้ายเรื่องราวดำเนินไป มาจิม่าก็จับพลัดจับผลูผ่านเรื่องราวต่างๆ ขึ้นแทนเป็นกัปตันโจรสลัดออกตามหาสมบัติล้ำค่า รวบรวมลูกเรือจากทั้งตัวละครใหม่และตัวละครเก่าที่แฟนๆคุ้นเคย พร้อมกับเดินทางผจญภัยเพื่อค้นหาอดีตของตัวเอง ท่ามกลางบรรยากาศของเกาะ hawaii ที่เต็มไปด้วยความลับและอันตราย
くせ者や、出会え出会え。
สไตล์การเล่าเรื่องของเกมจากซีรีส์ Like a Dragon ยังคงผสมผสานระหว่างความตลกขบขัน ความรุนแรง และอารมณ์ลึกซึ้งได้อย่างลงตัว ในภาคนี้ก็ยังคงเริ่มต้นด้วยความเรื่อยเปื่อยเล่าไปเรื่อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยดราม่าสุดเข้มข้นตามสไตล์ ที่ถึงแม้ภายนอกอาจจะดูว่าตัวเกมเต็มไปด้วยไอเดียที่ดูไม่เข้ากัน ยากุซ่ากับโจรสลัดมันจะไปเข้ากันได้ยังไง แล้วคุณก็ลองนึกภาพตามดูนะครับว่าเรากำลังเข้าฉากต่อสู้ต่างๆด้วยท่าไม้ตายสุดฮาตัวละครสุดปั่นป่วน แต่พอกลับเข้าสู่เนื้อเรื่องพวกเขากลับคุยกันเรื่องปรัชญาของชีวิต เกมซีรีส์นี้ดูมีอะไรที่มีความไม่เข้ากันเยอะไปหมด แต่ในขณะเดียวกันเกมซีรีส์นี้กลับนำเสนอทุกอย่างที่ผมว่าไปออกมาให้แฟนเกมได้เพลิดเพลินไปกับมันได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ถือเป็นหนึ่งในจุดชูโรงที่ทำให้เกมเมอร์หลายคนชอบเนื้อเรื่องของเกมตระกูล Like a Dragon ด้วย ถ้าผู้เล่นใหม่สนใจอยากจะเล่นเกมภาคนี้ผมก็คิดว่าเป็นภาคที่เล่นได้นะ เพราะเหมือนตัวเราจะได้เริ่มต้นเดินทางตามออกผจญภัยไปพร้อมๆกับมาจิมะที่ความจำเสื่อมเลย ไม่ได้เล่าย้อนถึงอดีตมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีเนื้อหาบางส่วนที่โยงกับภาคหลักก่อนหน้าทำให้ใครที่ติดตามเกมตระกูลยากุซ่ามาก่อน ก็จะเข้าถึงเรื่องราวเบื้องหลังของเกมนี้ได้เข้าใจกว่าอย่างแน่นอนครับ
同じ名前やったんやな、ゴロ。
ไม่เพียงแค่เนื้อเรื่องหลักเท่านั้นที่ดีงาม กับ side story เนื้อเรื่องเสริมข้างทางของเกมภาคนี้ ก็มีหลายส่วนที่เล่าเรื่องราวได้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องหลักไปอย่างแนบเนียน หรือบางเนื้อหาก็จะกระโดดออกมาจากเนื้อเรื่องหลักเลย แต่ก็ยังมีจุดหักมุมที่น่าสนใจและมีเนื้อหาที่น่าติดตาม ส่วนทางด้านมินิเกมก็ยังคงจัดเต็มมาให้เล่นกันจนลายตาเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นทั้งมินิเกมทำอาหาร เกมตู้ เกมแข่งรถ Dragon Kart และอื่นๆอีกมากมายที่คนเคยเล่นเกมภาคก่อนๆมาจะรู้กันเป็นอย่างดีว่านี่แหละ มินิเกมเหล่านี้คือตัวการที่ทำให้เราเล่นเนื้อเรื่องหลักไม่จบง่ายๆสักที และ Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii จะใช้ระบบการต่อสู้แบบเกมแอคชั่น Beat 'em Up เดินหน้าสู้กระทืบสิบทิศ ผู้เล่นสามารถเลือกใช้สไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันได้ สอง สไตล์ ประกอบไปด้วยสไตล์แบบ Mad Dog ที่เน้นความรวดเร็วสไตล์หมาบ้าแบบฉบับของมาจิมะในบทบาทยากุซ่า และอีกสไตล์คือ Sea Dog ที่เน้นการใช้ดาบและอาวุธของโจรสลัด ดูในภาพรวมเราจะเห็นว่ามีระบบการต่อสู้แค่เพียง สอง สไตล์เท่านั้น แต่ทั้ง สอง สไตล์ก็ต่อสู้ได้สนุกและก็เพลิดเพลินมาก ระบบ Heat Action และ Madness Gauge ก็ยังคงมีให้ใช้งานอยู่ ท่าต่างๆก็ยังคงเท่บาดใจ แล้วก็มีแม้กระทั่งท่าฮาๆเช่นเคย อีกระบบเด่นที่ถูกนำเสนอในเกมภาคนี้ไปพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คือการออกสำรวจและต่อสู้ทางทะเล ผู้เล่นจะได้เข้าร่วมกับกัปตันมาจิมะและเหล่าสมาชิกโจรสลัดโกโล ออกเดินทางไปกับเรือที่มีชื่อว่าโกโรมารุ ข้ามมหาสมุทรและเผชิญอุปสรรคต่างๆ พร้อมเสริมกำลังให้กับเรือ รวมทีมโจรสลัดค้นหาสมบัติลับ และจารึกชื่อเสียงในฐานะโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ อีกทั้งผู้เล่นยังสามารถปรับแต่งอัปเกรดเรือและจัดการลูกเรือได้ตามที่ต้องการด้วย ผู้เล่นสามารถบังคับเรือโจมตีด้วยปืนใหญ่ ปืนกลและอาวุธต่างๆได้ โดยในบางครั้งก็จะมีการเข้าสู่การต่อสู้บนดาดฟ้าเรือในรูปแบบการตะลุมบอนด้วย การตามหาลูกเรือเข้าร่วมกองเรือของมาจิมะนั้นสามารถทำได้ด้วยการทำภารกิจเสริม ภารกิจเนื้อเรื่องรายทาง หรือทำเงื่อนไขให้ครบตามที่กำหนด แล้วไปชักชวนเหล่าตัวละครที่ยืนอยู่ตามจุดต่างๆของแผนที่
よろしくね。
การเสริมกำลังด้วยลูกเรือที่มากความสามารถจะทำให้การออกสำรวจไปจนกระทั่งการต่อสู้ภายใน Pirate Coliseum ราบรื่นขึ้น ส่วนด้านการสำรวจผู้เล่นจะได้บังคับเรือข้ามผ่านมหาสมุทรไปยังหมู่เกาะต่างๆ ซึ่งในระหว่างทางเราก็จะพบกับเกาะที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เกาะที่เราไปสำรวจก็จะได้เผชิญหน้ากับเหล่าโจรสลัดที่หิวกระหายสมบัติด้วยเช่นกัน ทำให้ผู้เล่นจะต้องตามหาและคัดเลือกลูกเรือที่เก่งที่สุดออกไปสำรวจเกาะและนำสมบัติกลับขึ้นมาบนเรือของเราไปพร้อมๆกัน ภาพรวมของระบบเหล่านี้นั้นดูสนุกอยู่มาก แต่ก็ต้องยอมรับในจุดหนึ่งว่าเมื่อเราเล่นไปสักพักก็จะสัมผัสได้ถึงความจำเจในระบบต่างๆเหล่านี้วนเวียนซ้ำๆอยู่หลายครั้ง การต่อสู้ทางเรือที่เจอในทุกๆรอบก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษ การตามหาลูกเรือเข้ากองเรือก็ต้องวนทำ quest หรือปลดล็อกเงื่อนไขวนไปเรื่อยๆ แน่นอนว่ามันอาจจะดูน่าเบื่อเหมือนเหมือนเดิมไปหน่อย แต่ผมก็ต้องบอกเลยว่าตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยเพลิดเพลินอยู่พอสมควรเลยนะ นอกจากการสำรวจหมู่เกาะต่างๆแล้วตัวเกมยังนำพามาจิมะและลูกเรือเข้าสู่แผนที่โฮโนลูลูหรือแผนที่ที่เคยนำเสนอไปแล้วใน Like a Dragon Infinite Wealth ด้วย ขนาดแผนที่ก็เท่าๆกันเลยนั่นแหละครับ แน่นอนว่าสำหรับแฟนเกมที่เล่นภาค Infinite Wealth มาอาจจะรู้สึกเอียนกับการสำรวจแผนที่นี้ได้ เพราะในเกมภาคนี้เราก็แทบไม่ได้พบเจออะไรใหม่ๆเลย ง่ายๆว่าเอาของเดิมมาใช้ซ้ำเลยนั่นแหละครับ
Aloha.
Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii เป็นเกมภาค spin-off ที่แม้อาจจะมีเรื่องราวที่จบไวไปสักหน่อย แต่ก็นำเสนอความดราม่าและอารมณ์ขันโดยใช้ธีมของโจรสลัดและบรรยากาศของ hawaii ผสมผสานการต่อสู้แบบ Beat 'em Up และการผจญภัยกับ Goro Majima ตัวละครขวัญใจแฟนๆ ได้อย่างลงตัว จุดหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือระบบบางส่วนที่นำเสนอมาใหม่ ก็ยังให้ความรู้สึกซ้ำซากจำเจในหลาย ๆ ส่วนทว่าเกมนี้ก็ยังคงความเป็นยากุซ่าที่แฟนๆ รักไว้ได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณเป็นแฟนเดนตายของซีรีส์ Like a Dragon และยิ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบในตัวละคร Goro Majima ผมเชื่อได้เลยว่าคุณจะต้องหลงรักเกมนี้อย่างแน่นอน